โอ้ย จังซี่เป็นตามีเห็ดอีหลีวะนี่ ว่าถ้าฝนตกมาเป็นตามีเห็ดเกิดขึ้นหยังนี่เนาะ ไป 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 กูปันหาน ไล่ไปหาอยู่หากิน เอา เพิ่นมาเฮ็ดเทิบน้อยนี่ตะเหิงเนี่ย ฮะ เฮ็ดเทิบน้อยนั่งกินลมชมวิวนี่ตะเหิงวะ อี เพิ่นตัดต้นยูคาออก เพิ่นบ่ตัดออกหุ่มดีแท้เด้นี่ เนาะ น้ำก็เต็มสางตัว มันไหลลงนี่ ไหลลงป่องข้างเถียงนาน้อยนี่ติ นี่เราหาจกปูตัวบัดนี้ ไปแม่ เอาอันตาลมันกินอันนั้น มันกินหญ้าแตง ฮะ มันกินหญ้าแตงโมอยู่ติ ขึ้นแล้ว หันหน้าขึ้นแล้ว หันหน้าขึ้นแล้ว เนี่ยนั่นหันหน้าขึ้นไปพุ่นหรอก แม่นนั่นล่ะ อยู่รอหน้าเขานั่นล่ะ พุ่นมันก็แตกพุ่นซุ้มหนึ่งอ่ะ
มันเป็นซุ้มของมัน
เออ บ่แม่นของบ้านของหมูติเนาะ มาในโซน่ะ
บ่ เออ มาเนาะ
อันนั้นเห็นบ่ มันก็ได้กินน้ำแล้ว เบิ่งซ่านแล้ว เบิ่งแล้ว เบิ่ง เออ ได้กินน้ำแล้วบาดนี้ กินน้ำฝน กินน้ำฝนใหม่ๆ เลยแล้วนี่ เอ้ย ไปเขากูลงทงจกกัน ลงไฮ่นาจกกัน อีปูเฮามา เสียงนกเสียงเขียดฮ้องออดอดแอดแอดอยู่พุ่นน่ะ มาฟังไหม หลังโคน เอาบักโจกมาขุดติละ ให้มันไหลลงสางไอ้สัน ตุ้ย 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 เอาบักโจกมาขุดนี่ ไก่มึงตาจอบบ่ปลาบัดนี้ นี่ ให้น้ำมันไหลลงสาง มันไหลพอจอกๆ นี่เนาะ ขี้ตะเหือตันมันเนี่ย ไหลแล้ว ไหลแล้ว เดี๋ยวให้ได้งัวได้มีน้ำกินตัว ก็สิไหลลงไปอยู่ใหม่ๆ มันก็ขุ่นน่ะ จักหน่อยมันก็ใสแล้วนี่นะ อันสา สร้างอันมื้อมาสามื้อนั้นล่ะพี่น้องนี่ หญ้าขนกแล้วมันถืกฝนมันก็ใต้น้ำมันก็เขียวโยนนขึ้นตัว จะจกหาอีปูน้ำ โอ้ย ตั้งออกได้หลายตัวมันหันไหม เครื่องกับคุ อีพาไปหน้ายายบุญอยู่ดอก ไปฮอดหน้ายายบุญอยู่ดอกพี่น้อง เต็มทุ่งเต็มท่าไปแล้วพี่น้องเอ้ย บัดยามมาก็มาหลาย บัดนี้เฮ็ดจั่งใดสิได้หว่านข้าวหว่านน้ำง่ายบาดนี้ คันน้ำบ่แห้ง แต่เก่านี่น้ำข้างกันแห้งสิ บ่อึดบักหอยเด้พี่น้อง บ่อึดบักหอยอีปูได้เป็นคู่เป็นคู่โลดเด้ บักหอยนาแหม หอยนาหัวขาวๆ จุนพูนจินพินแหม ถ้ามันมีน้ำแล้วจั่งซี้ ประมาณจัก อัน 4-5 มื้อจั่งซี้ มันก็ไข่เด้ มันก็กอดคู่กันเซิงกันเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นคู่ไข่ขาวๆ สมัยก่อนหากินง่ายพี่น้อง แต่ว่าสมัยนี้มันบ่ค่อยมีแล้ว มันหายากแล้ว นกปากห่างก็หลาย นกปากห่างก็หลาย มาจกกินเบิด
มา มาค่ะพี่น้อง มา มาขุดปู ยายส่านกับยายบุญมาขุดปูแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้ปูพอโต แต่หัวแต่เห็นฮูเดียว
ฮูปูก็หายากคักเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้หาได้ง่ายเด้อฮูปู จักมันไปอยู่ไสเบิดดอก ถ้าเบิ่งมันสิได้บ่นี่ฮูนี่
สิมีโตบ่ บ่มีแต่ฮู
โอ้ มันเลิกแท้
เอ้า มันก็โล่มแหม
ถ้าแม่นฝนบ่ตกนี่แล้วซาดเลยเด้เนาะ บ่ได้กินเด้นี่พี่น้อง ขุดบ่เข้าดอก
บ่ได้กินแล้ว ตายคาฮูแล้ว
ขุดบ่เข้าดอก ขุดบ่ได้กินแท้ๆ พุ้นน่ะพี่น้อง สิเว้าสู่ฟังเด้อ ยามข้าวเขียวนะซานเนาะ ยามข้าวเขียวฝนตกเนาะ น้ำล้นคันเทเนาะ ปูว่าแต่ยามฝนตกนี่ ปูไต่ขวมถนนดำสางหลาง รถเหยียบ รถเหยียบตายเสียซะ ไต่เอาอยู่นำถนนพี่น้อง ไต่นำถนนลาดยางนั่นน่ะ เพราะว่าสองข้างทางมันเป็นไฮ่นา บ่ มันไต่ขึ้นมาหยังแล้ว มันไต่ขึ้นมาหยังแล้วนำข้างทาง จะเบิ่งยายส่านสิได้โตนี่ เห็นเพิ่นขุดจั่งใด๋พี่น้อง เพิ่นมาขุดอยู่ฝั่งนั้น เขาเจ้าขุดอยู่ทางนั้น ก็เลยพากันย่างออกมาเบิ่ง
โอ้ย
เลิกแฮง
โอ้ย ยาก
เลิกแฮงติ
เลิกแฮง ตายยังบ่เลิกแต่บุ คันได้พอฮูเดียวก็อยู่เลิกกระดอกกระเดี้ย
สิเป็นตาได้กินบ่น้อ นางส่านนี่น้อ
ใหญ่ โอ้ยตัวใหญ่ใหญ่
อายาอายา
พี่น้อง
อายา
ระวังโตปู
โอ้ยไม่ได้กี่ตมโอบอยู่
ระวัง ระวัง โอ้ย
เอ้าเขาไม่ได้สูหูมันก็ดีอยู่เด้ล่ะ
โอ้ย หูไหม ติดตัวหน่อยสัก เอ้ย
ตัวน้อยก็ให้มันได้เถอะนะ ตัวน้อยก็ให้มันมีเถอะนะ ว่ามันไม่หูล่อซื่อๆติ
บ่ ไม่รู้หูไหม
หูล่อโตน่ะ หูล่อให้คนขุดน่ะ เอามาเอามาเอามา เนี่ยตัวนี้น้อยนี่ก็ตำหุ่งอ่ะไปดองโอ้ย
โอ้ย
เบิ่งในถิ่มเทกับคู่กับบ่ถือโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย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 
ใช่ไงกูบวช